สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาบอกนะครับว่าการฉีดพ่นฮอร์โมน หรือว่าปุ๋ยเกล็ดเนาะครับ สำหรับคนที่ยังบ่รู้เนาะครับว่า พ่นตอนใดเวลาใดดีเนาะครับ สำหรับคนที่ จะฉีดอาหารเสริมให้แก่ข้าวนะครับ จะเป็นธาตุอาหารเสริมหรือว่า ธาตุอาหารรองเนาะครับ ที่ฉีดพ่นนี้ก็คือจะช่วยในเรื่อง เฮ็ดให้ข้าวเต็มเมล็ดเนาะครับ และก็ฮวงใหญ่ฮวงงาม สำหรับเกษตรกรนะครับ การใช้ฮอร์โมนหรือว่าปุ๋ยเกล็ดนี้ ให้ฉีดพ่นทางใบผมแนะนำ ให้ฉีดพ่นตอนเช้าเนาะ ระหว่างเวลา6โมงเช้า ไปจนถึง9โมงเช้า เพราะว่าหยังว่าติ ก็คือช่วงเช้านี้ ข้าวจะเปิดปากใบกว้างที่สุด และสิเฮ็ดให้ ดูดซึมสารอาหารได้ไว และก็เร็วนำไปใช้ได้ทันทีเนาะครับ พืชสามารถนำไปใช้ในการสังเคราะห์แสงได้เร็วเนาะครับ หลังจากที่เราได้พ่น ฮอร์โมนหรือว่า ปุ๋ยเกล็ดไปเนาะ ก็คือจะ ช่วยได้หลายอย่าง ส่วนตัวผมนะครับ ก็คือ ผมจะฉีดช่วงเช้า ก็ส่วนประโยชน์ และข้อดีของการใส่ปุ๋ยทางใบเนาะครับ ข้อที่1สิช่วยให้ข้าวเจริญเติบโตได้เร็วนะครับ หลังจากที่เราพ่นฮอร์โมนไปได้15มื้อ ข้อที่2จะช่วยในการขาดธาตุอาหารในต้นข้าว ของเราเนาะ 3ช่วยให้ต้นข้าวฟื้นโตเร็ว หลังจากที่ กระทบแล้งมาหรือว่าฝนตกเนาะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนั่นเองเนาะครับ